Xiaomi 13T แค่ 15,000 ก็ได้ Leica แล้ว
เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยเราเอามารีวิวให้เลยทันทีนะคะ Xiaomi 13T รุ่นนี้บอกเลยว่าเกินเรื่องเกินราคามาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์สวยๆ แบบนี้แถมยังได้กล้อง Leica 15,000 Leica ก็มา
พี่เก่งคือมันคุ้มไม่ไหวแล้ว
โอ้
คือพูดมาขนาดนี้แล้วงั้นขอดูที่หน้าตากันก่อนนะคะ หน้าตา
เราก็สวยอยู่นะ
โอเคอะ สีที่พี่ไหมถืออยู่นะคะ เป็น Alpine Blue แล้วก็วัสดุเขาจะเป็นหนังวีแกนด้วย ก็คือหนังเทียมนั่นแหละ แต่ว่าหนังอันนี้นะคะ มันจะมีแค่เพราะสีนี้เท่านั้น ถ้าเกิดเป็นสี Middle Green หรือสี Black เนี่ยเขาจะเป็นฝาหลังกระจกนะคะ แต่ก็ให้ความสวยคนละสไตล์เนาะตามความชอบค่ะ แต่ส่วนตัวพันไหมอ่ะชอบ Alpine Blue นะทั้งสีที่ไม่เหมือนใครด้วยมันเป็นสีฟ้ามนแปลกตาดีค่ะ แถมยังมาพร้อมกับฝาหลังที่มีลูกเล่นกว่าด้วย เพราะว่าฝาหลังรุ่นนี้เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนหนังจริง ๆ เลยค่ะ สัมผัสก็นุ่มมือมากแล้วก็โค้งลงทั้งสองด้านเลยทำให้จับถนัดมือมากขึ้น ตัดกับขอบเฟรมสีฟ้า matte ๆแบบนี้พอบวกกับงานประกอบต่างๆที่ทำมาให้เนี่ย บอกเลยว่าหรูหราเกินราคาค่ะ
แล้วก็รุ่นนี้ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแต่เป็นสวยทน กันน้ำกันฝุ่น IP68 มีมาให้ใช้งานได้ครบยา
สวยทนขอ โอเค
เขาไม่ได้กันกระแทกค่ะเขากันน้ำกันฝุ่นเฉยๆไหม
อ๋ออ๋อ โอเค
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะยังเป็นรุ่นที่รองรับ 5G มาให้ใช้งานได้ครบ 5G ได้ 2 ซิมแถมใส่ eSIM ได้ด้วย อีกหนึ่งอย่างที่เก่งชอบมากก็คือนี่เขามีพอร์ตอินฟราเรดอยู่ข้างบนตรงนี้ ใช้งานร่วมกับ Mi Remote ในแอปพลิเคชันบนมือถือได้ทำให้เราหมดปัญหารีโมททีวีชอบเล่นซ่อนแอบ หรือแบบกำลังจะนอ้นและขี้เกียจแบบ
โอ โอ้ขี้เกียจจริงเตียงดูด
จะลุกไป
ปิดพัดลมจะลุกไปแบบปรับแอร์
ไม่อยากทำใช่ไหมคะ
ใช
ไม่เป็น่ไรค่ะ ใช้ Mi Remote ได้เลย อยู่บนเตียงก็สามารถจัดการทุกอย่างได้ผ่านมือถือ
อุ๊ยทำไมชอบอะรู้สึกว่าเป็นฟังก์ชันที่เหมาะกับสำหรับคนขี้เกียจแบบเราเราค่ะ
เกียจแบบเราเราค่ะ
เข้าที่เรื่องกล้องนะคะ บอกเลยว่าเรื่องกล้องเนี่ยเป็นไฮไลท์หลักของเครื่องนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของซีรีส์ T เลยนะคะ ที่จับมือกับ Leica มาพัฒนากล้องอ่ะพี่เก่งคือเอาจริงๆนะมือถือในราคาแค่เนี้ยปกติมันก็จะใช้งานได้ทั่วไปแหละ แต่เครื่องนี้อ่ะคือใช้งานได้ทั่วไปก็ครบแล้ว เรื่องกล้องยังครบอีกค่ะ
แน่นอนพัฒนากับ Leica แบบนี้นะคะ ก็มีการไป coating เลนส์เพื่อแบบลดแสง flare แสงหลอกมาเรียบร้อย แล้วก็กล้องเนี่ยให้มาเป็น 3 กล้องหลัง ตัวหลักจะเต็ม 50 ล้านพิกเซล พร้อมกับกันสั่น OIS นะคะ กล้อง telephoto 50 ล้านพิกเซลเหมือนกัน นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีกล้อง ultra wide 12 ล้านพิกเซลอีกด้วยนะคะ ให้เราถ่ายเก็บได้ครบทุกระยะเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากถ่ายภาพที่เต็มความละเอียด 50 ล้านพิกเซลทำได้ค่ะ เขามีโหมดมาให้นะคะ ไปเลือกที่เพิ่มเติม แล้วก็ถ่ายแชะสวยๆได้เลยแบบนี้ค่ะ
ส่วนการถ่ายภาพทั่วไปของกล้องหลักนะคะ มีโหมดให้เลือกเลยตั้งแต่เปิดกล้องนะ เขาก็จะมีทั้งหมด 2 โหมดให้เลือกเลยเป็นของ Leica ค่ะ อันแรกเนี่ยจะเป็น Leica Authentic Look ก็คือจะให้แสงออกมาเป็นธรรมชาติแบบ real ๆ ใครต้องการความแบบสมจริงก็ใช้โหมดนี้ค่ะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะเป็น Leica Vibrance Look ก็คือสีสันเขาจะสดใสขึ้น ถ่ายธรรมชาติถ่ายอาหารก็จะแบบดูน่า ease อะไรอย่างเงี้ย
น่าอีส <laughs>
ดูน่า ease ก็เลือกตามความชอบค่ะ เรามีภาพตัวอย่างเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าภาพตัวอย่างอันนี้เนี่ยเราถ่ายด้วยโหมด Leica Authentic Look นะคะ ไหนๆจะทำร่วมกับ Leica แล้วก็ต้องมีความ Leica ขั้นสุดมาด้วย เพราะว่าในทุกๆโหมดการถ่ายภาพเนี่ยเราจะสามารถเลือกฟิลเตอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Leica มาสร้างภาพถ่ายเจ๋งๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Leica Natural ที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพบุคคล Leica Sepia Style ย้อนยุค หรือว่า Leica Blue ให้เราย้อนอดีตแบบ cool ๆค่ะ
อีกหนึ่งโหมดที่เป็นการ proudly present มากๆ ก็คือโหมดการถ่ายภาพบุคคล ปกติเนี่ยพอถ่ายภาพบุคคลมันก็คือจะเป็นแบบระยะปกติระยะคูณ 2 อันนี้ทำได้ทุกกล้อง แต่เมื่อได้ชื่อ Leica เขามีความพิเศษตรงที่เราสามารถเลือกระยะเลนส์ได้ 3 step อันแรกเนี่ยจะเป็นการถ่ายแบบ 35 มิล อันนี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายให้เห็นทั้งตัวแบบ แล้วก็ให้เห็นทั้งฉากหลังเห็นวิวครบๆแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอยากเข้าใกล้ไปอีกมันจะมีที่ระยะ 50 มิล อันนี้จะเน้นเป็นตัวแบบเด่นขึ้นมามากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครบอกว่าเอ้ยอยากเข้าใกล้แบบมากที่สุดได้ไหม มีที่ 90 มิล ที่ระยะนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบเด่นแล้วก็เพิ่มความแบบละมุนให้หน้า
หรือถ้าใครสายถ่ายรูปจริงจังอยากได้ปรับตั้งค่าเองเนี่ยเลือกกำหนดสไตล์ถ่ายภาพเองก็ได้ค่ะ ไปที่การถ่ายแบบโหมดโปรได้เลย
ส่วนเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะ กล้องหลังรองรับวิดีโอที่ 4K 30 เฟรม per sec ค่ะ แล้วก็สามารถรองรับ HDR10 plus ได้ด้วย นั่นหมายความว่าเวลาที่เราไปถ่ายที่มันแบบมีแสงและเงา มีเฉดต่างๆเนี่ย มันจะดูสมจริงมากขึ้น ส่วนถ้าเกิดใครนะคะ ต้องการการกันสั่นขั้นสุด เมื่อกี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็กันสั่นได้ระดับนึง
Simple พอ
อะ
เอ้ย เราต้องทำไงเนี่ย เราต้องวิ่งให้ดูเลยป่ะคะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าถ้ามันต้องกันสั่นขั้นสุดกล้องหลังรุ่นนี้เนี่ยทำได้หรือเปล่า เพราะว่าจริงๆเขามีโหมดกันสั่นพิเศษเพิ่มมาให้นะ แต่ถ้าเกิดเราเปิดที่โหมดนี้ความละเอียดก็จะถูกลดลงมาเป็น Full HD ค่ะ
ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้นะคะ ให้ความละเอียดมาที่ 20 ล้านพิกเซลเลย นี้ถือว่าละเอียดจัดเต็มอยู่นะคะ แถมโหมด Beauty ก็ปรับเลือกตามความชอบเลย ฟิลเตอร์ต่างๆ ตามความชอบจัดเต็มค่ะ แต่นิดนึงค่ะแพรไหมแอบเสียดายเรื่องการถ่ายวิดีโอนะ เพราะว่าเขาเก็บความละเอียดได้แค่ Full HD เองค่ะ
ถ้าเป็น 4K ก็น่าจะ work อยู่นะ เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วอะเนาะ
อืม จริง
ช่วงนี้คนแบบไลฟ์กันเยอะถ่ายคลิปด้วยกล้องหน้ากันก็เยอะไง
ใช่ใช่
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องกล้องแบบจัดเต็มไปแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องการใช้งานอื่นๆ ก็จัดเต็มไม่แพ้กันเหมือนที่ไหมบอกทำได้ดีในทุกด้านเลยนะ
อืม
อย่างถ้าเกิดว่าใครเป็นสายแบบชอบไถฟีดชอบโซเชียลอยากได้จอใหญ่ดูเนื้อหาชัดๆ รุ่นนี้ตอบโจทย์ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ 6.67 นิ้ว แล้วก็เป็นจอ AMOLED สีสันสวยงามคมชัดที่ระดับ Full HD Plus บอกเลยว่าจัดเต็มได้
อือหือ
อีกอย่างที่เราชอบมากๆ คือรุ่นเนี้ยถือไปกินข้าวตอนกลางวันแล้วแบบจะเช็คฟีดไถอะไรไปด้วยอ่ะ
อือหือ
มันแบบสว่างมากสู้แสงสุดๆ
โอ้หน้าจอ โอ้
รุ่นนี้นะคะ สว่าง 2,600 nit คือแสงเที่ยงเมืองไทยไม่เป็นปัญหาเลย
ชอบ กำลังจะ2,600เลยเหรอ
2,600เลยเหรอ
บางรุ่นอะเป็นตัวท็อปยังได้ความสว่างมาแบบพันปลาย 2,000 นี่ได้ 2,600
อืม อ๋อสองพัน อุ้ย 2,600ในราคา15,000ทุกคน
เออ
โอเค นอกจากการใช้งานที่พี่เก่งพูดไปเมื่อกี้เรื่องหน้าจอเขาเป็น 6.67 นิ้วเนาะ
อืม
แต่ว่าค่า refresh rate ตัวนี้นะคะ ได้สูงสุดที่ 144 Hz เลย คือดูเนื้อหาอะไรได้แบบไหลลื่นไม่มีปัญหาเลยค่ะ ส่วนหน้าจอการแสดงผลของเขาเนี่ย ก็เป็น HDR10 Plus ด้วย แล้วก็เป็น Dolby Vision ด้วย ส่วนลำโพงของเขาก็เป็นลำโพงคู่อีกต่างหากค่ะ ได้เป็น Dolby Atmos มานะ เวลาดูหนังเราจะได้แบบเสียง surround ดูมีมิติ ดูมันๆ แบบนี้ ตรงนี้ตอบโจทย์ค่ะ
เรื่องของการเล่นเกมเองก็ทำได้ดีเมื่อกี้เสียงมีมิติเรื่องของการเล่นเกมเวลาถ้าเกิดใครจะฟังเสียงฝีเท้า
อือหือ
รุ่นนี้คือตอบโจทย์ค่ะ และการเล่นเองก็สามารถทำได้ดีแม้ว่าจะเป็นเกมหนักๆ อย่างพวก Genshin ก็ตามนะ
อืม
ชิปตัวนี้ค่ะให้มาเป็น Dimensity 8200 Ultra นะคะ จัดเต็มพร้อมกับแรม 12 GB หน่วยความจำภายใน 256 GB ค่ะ จะมีข้อแบบสังเกตนิดเดียวก็คือหน่วยความจำภายในที่เพิ่มไม่ได้ ให้มาเท่าไหร่ต้องเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครอยากเก็บคลิปเก็บรูปเยอะๆ อันนี้แนะนำต้องขึ้นคลาวด์แล้วล่ะ
อืม
แต่เรื่องการใช้งานอย่างที่บอกไปทำได้ครบค่ะ Genshin Impact ลองไปเล่นมาให้แล้ว ปรับได้ที่การแสดงผลสูงมาก เล่นได้ที่ 60 เฟรมก็ยังทำได้ค่อนข้างดี อาจจะมีบางจังหวะนานๆทีมีไม่ smooth อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ช็อต feel อะไรนะคะ หรือถ้าเกิดอยากเล่นให้ลื่นไหลมากขึ้นจะปรับลด frame rate ลงมาก็ได้ค่ะ ส่วน ROV เองการปรับตั้งค่าทำได้เยอะ แล้วก็เล่นที่ frame rate สูงได้ดี frame rate ค่อนข้างจะนิ่งตลอดเกมไม่มีปัญหาเลยจ้า
นอกจากนี้เขายังมีเกมเทอร์โบด้วยนะคะ เป็นตัวช่วยเสริมอะเวลาแบบเราอยาก boost ประสิทธิภาพการเล่นเกมเวลาแคปหน้าจอหรือว่าเปลี่ยนเสียงเวลาเล่นเกมเนี่ยก็ทำได้ หรือแม้แต่เปิดแอปอื่นเวลารอโหลดเกมแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แต่เวลาไปเล่นเกมหนักๆเนี่ยพอจับเราก็ไม่ค่อยรู้สึกร้อนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแหละเพราะว่าฝาหลังเขาเป็นแบบ เป็นหนังวีแกน เป็นหนังเทียมแบบนี้ เพราะไม่งั้นจะเล่นเกมหนักๆ หรือใช้งานหนักๆเนี่ยก็เอาอยู่ค่ะ ไม่รู้สึกร้อนเท่าไหร่
ปิดท้ายกันด้วยเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ใช้งานได้ดีต้องใช้งานได้จบวัน รุ่นนี้ให้แบตมา 5,000 มิลลิแอมป์จบวันเหลือๆ ไม่ต้องงอที่ชาร์จเลย คืออย่างที่เก่งลองเล่นน่ะก็ทั้งแบบเล่นทั่วไปโซเชียลแชทโทรใช่ไหมแล้ว
ก็มีการแบบนำทางดูคลิปเล่นเกม
ก็
คือทุกอย่างแล้วแหละ
ครบก็ใช่คือทุกอย่าง
เออ
<laughs> เป็นคนใช้งานทั่วไปค่ะ
<chuckles>
ใช้งานเบาๆอยู่ได้จากเช้าจนถึง
อืม
3-4 ทุ่มอ่ะถึงจะแบตหมด
อือหือ
ก็โอเคนะระหว่างวันไม่ต้องการการชาร์จเลยนะคะ
เยอะค่ะโอเค
แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยยังได้ข้อบวกอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าต้องชาร์จยังชาร์จไวที่ 67 วัตต์ด้วย
เอาดีไปหมดเลยอ่ะ
นะคะ อีกข้อดีหนึ่งยังดีอีกยังดีได้อีกอีกข้อดีหนึ่งก็คือการอัปเดตรุ่นนี้ประกาศออกมาแล้วนะคะ
ยังไม่หมดโอเค มา
ว่าจะรองรับการอัปเดตเวอร์ชัน Android ทั้งหมด 4 ปี แล้วก็ Security Patch ทั้งหมด 5 ปี ให้เราใช้งานได้ยาวๆไปเลยจ้ะ
สรุปนะคะ Xiaomi 13T เครื่องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีงบหมื่นกลางๆ แต่ว่าอยากได้เรื่องกล้องเนี่ยมีลูกเล่นโดดเด่นหรือว่าใครที่สายเล่นเกม อยากได้จอลื่นๆลำโพงดีๆ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ อยู่ที่ราคา 15,990 บาทค่ะ
ส่วนใครที่บอกว่ามีงบมากกว่านั้นอยากจัดเต็มขั้นสุดไปเลย มีรุ่น Pro นะคะ ซึ่งรุ่น Pro เนี่ยถ้าเกิดจะมองในเรื่องของดีไซน์ไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ ดีไซน์ข้างนอกเหมือนกันเดะ
ใช่เหมือนกันเลย
น้ำหนักอาจจะมีความต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ สิ่งที่ต่างกันจริงๆเนี่ยก็คือรุ่น Pro จะได้ชิปที่ต่างกันนะคะ แล้วก็เรื่องของงานวิดีโอแม้กล้องความละเอียดเท่ากันให้มาเท่ากันนะ แต่พอชิปต่างกันมันทำให้วิดีโอตัวเนี้ยถ่ายได้ดีกว่ารองรับที่ 8K
อ๋อ อ้าวแต่รุ่นนี้เป็น 4K
นี่เป็น 8K ค่ะ
โอ้โห ต้องอัพละ
จัดเต็มกว่านะคะ แล้วก็ถ่ายไฟล์ที่ละเอียดมากกว่าได้ด้วย นอกจากนี้เรื่องของการชาร์จไวก็ยังรองรับจัดเต็มกว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีงบแล้วก็เน้นเรื่องของการถ่ายวิดีโอจะอัปเกรดมาเป็นตัวรุ่น Pro ก็ไม่ว่าค่ะ
ส่วนถ้าใครอยากดูรีวิว Xiaomi 13T รุ่น Pro เนี่ย คอมเมนต์บอกไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำคลิปให้ค่ะ วันนี้พวกเราขอไปก่อนนะคะ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บาย